มาแล้วครับตัวต่อไปครับ หัวหน้าเหมาคนเดียว
เหมาอีกแล้ว
เหมาอีกแล้ว ปลาอะไรนะครับพ้นสวิงเรายังไม่เห็นตัว <laughs> ยังไม่เห็นตัวครับหัวหน้าเหมาอีกแล้ว อะไรเอ่ยขาวๆอีกแล้วขาวๆ
อ่าน
โอ้ยเหลืองใหญ่เว้ยเหลืองใหญ่เว้ย
อุ้ย
อุ้ยตัวพอๆตัวนั้นเลยนะตัวแรกเลยนะเนาะ
อ่าโอ้
โอ้ยบุ้ยหัวหน้าเหมาคนเดียวเลยเว้ย
กลับปะ กลับปะ
สลิงสลิงสลิงยกได้ครับ
กลับปะ
พอเลยนะ เทียบเลยไหมเทียบเลยไหม กิน
ครับ
เทียบเลยไหมกินกันเลยไหม นี่ หัวหน้าเราเหมาครับ อยากไว้ผมบ้างนะผมเลี้ยงไว้นะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับสวยงามสวยงามโอ้ตัวนี้เร็วไว้แป๊บเดียว แก้ว คันเบ็ดเราเยอะกว่าคนอีกอะนะครับ
เอามาเผื่อพวกไม่มาเนี่ย
<laughs> ใครไม่มาบอกเลยในคลิปผ่านคลิปเลย คนเขารักเมียแหม เปิดเลยหัวหน้าเดี๋ยวเอาลงห้องเลยดีกว่า มันปาล์มใหญ่ให้มันมีความเย็นสดๆไปเลย จะไปดีนะ <laughs> ดูไหมดูไหมใครใหญ่ใครใหญ่กินกันเลยไหม ไหนตัวนั้นอยู่ไหน
นี่ตัวนี้โอ้ยใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่า น่าใหญ่กว่าเว้ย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 สวยงาม อุ้ยตามต่อครับตามต่อไปครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องอุ้ยเสียงแจ๋ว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 ต่อเลยครับต่อเลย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  ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ค่อยๆใจเย็นๆ ไปไม่ได้ครับเดี๋ยวผมไปเกะกะเขา อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เห็นหัวหน้าเตรียมสวิงไว้คราวนี้หัวหน้าเตรียมสวิงไว้ขาโบ๊ะไหม
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใส่เท่ากันเลยอ่ะ
อันนี้เล็กกว่า
โอ้ย
สองตัว
แจ๋ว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  อ้าวเหมือนเดิม นี่ว่าทำงานเร็วมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาอะไรอีกเดี๋ยวตกน้ำนะครับ เอาปลดเลยครับปลดเลยปลดเลย อยู่เว้ย อยู่ หมึกเหรอ
มือครับ
หมึกก็มีหมึกก็เข้ามาเฮ้ยเข้าทางหัวหน้าเขานี่หว่าเขาบอกอยากได้หมึกเป็นอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาอุ้ย
เฮ้ย
นี่โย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 โอ้ยเอาเหมือนเดิมสักทีมนี่
นี่ไง
โอ้ยสนุกสนาน
ยอด
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้ย
มันต้องโดนนะกวนนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วซาซิมิ
อ่า
นี่
เต็มเลยนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้กินแน่นอนไหม
ใส่ได้ปะนี่เนี่ย อุ้ย
เอาใส่ถุงต่างหาก
โอ้ยกินอย่างลึกเลยอ่ะ
ใส่ถุงไว้ก่อนครับ นี่ของเราสดของจริงว้าว เอาล่ะแล้วเราถ่ายรูปเราไม่ปล่อยเหรอ
อะไรนะ
<laughs> ปกติเราถ่ายรูปเราก็ปล่อยไง เฮ้ยฮะ มา
ใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ใส่ลงไว้ก่อน
เป็นกำลังใจหน่อย
เดี๋ยวเราค่อยโชว์ทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยโชว์ทีเดียว หัวหน้าเขาเล่นอะไรพี่เลนไปเอาหมึกด้วย คนเดียวเหนื่อยคนเดียวนะให้ลูกน้องเขาเกิดบ้างนะ
เกือบตกน้ำเลยเมื่อกี้
อีกที่นี้กินเงียบนะไม่ต้องให้ลูกพี่ช่วยนะลองดูจะเป็นยังไง
ไม่ต้องออกเสียงนะไม่ต้องออกเสียงนะ
ลองดูนะ
อยู่ๆก็ยกขึ้นมาเลยอ่ะ
<laughs> กินเงียบนะ
ไม่เอ้ยถ้าเกิดปลาใหญ่ลอยๆก็เรียก ช้อนได้ แต่ไม่
เดี๋ยวให้หัวหน้าเป็นคนช้อนมั่ง
ต้องเรียกไปอ่านนะไม่ต้องนะ
ติดตามยาวๆครับสนุกสนาน
แต่ตัวนั้นใหญ่
สากเข้ามาสากเข้ามา นี่ตัวเท่ายาตอนที่ยังไม่แข็งเลยนะ
ยาวแล้วถ้ายาวแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ บางคันแป๊บเดียว อย่าขอร้อง
เกินไปหัวหน้า
โอ้ย
นึกมัน
ไอ้ จับจะเหมือนเลย นะ เอาใหม่ไหนโชว์ตัวดิ ไม่ใช่ gripper จับอะตัวโคตรใหญ่เลย เก็บแต้มครับเก็บแต้ม
เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกเมื่อกี้
สวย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 
ปลาที่หลุดไปจะใหญ่เสมอนะ
3 โลได้มั้งตัวที่เห็น เนาะ
ใช่
โน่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 เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวคันหน้ามากิ้มเลยแล้วมันจะตกโอ้ย ผมโดดไม่โดดนะคืนผมไม่โดดนะ ยาวๆครับยาวๆคืนนี้สนุกแน่กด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  นะครับหัวหน้าต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องครับหัวหน้าเล่นเองครับ
กันหัวหน้าแล้วทีนี้
<laughs> กินกันหัวหน้าเองเลยครับมึงใจเย็นใจเย็นดิอุ้ย รีบเดินไปไหนมาแล้วมาแล้วนะ มายังแถยังโอ้โหขาวโบ๊ะ ใจดิ เอาตักปะเอ้ย
เอาโบ้
หัวหน้าเล่นเองเว้ย อันนี้เป็นพระเอกเต็มตัวหน่อย เล่นคันเขาเองเลยอ่ะใจเย็นๆเอา ไปแล้ว
ลูกวันนี้
บรรยากาศครับผมช่วงเวลา 3 ทุ่มกว่าๆครับต่อเนื่องต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
พี่ยกเลยยกโชว์เลย
ไปยัง
โอ้ยโชว์อีกเลย
ย้ายเหอะ ฮะ ย้ายเหอะปะ
ฮะ
ย้ายเหอะ
ย้ายไปไหน จะย้ายไปไหน
โอ้ยย้ายเหอะ
ไม่มีรถขนของ
ย้ายบ้านได้แล้วอุ้ยเนาะ โอ้ยสนุกสนานกันไปครับช่วง 3 ทุ่มกว่า ตั้งปะตรงปราสาท เดี๋ยวมาปลดกัน
คืนตอนไหนวะ
คืนอีกแล้ว
วัดอย่างเร็วอ่ะ
คืนอีกแล้วเหรออ้าวชิมอยู่นี่ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง หมูแต่ละตัวมันกลืนอย่างนั้นเลยเนาะ
หิวโชว์เลยอย่างงี้
ดูดปื้อเลยเบ็ดตาเดียวมันเฉียบแบบนี้นะกลืนอย่างเดียว ลงกระเพาะนู่น เรียบร้อย แหมหน้าเขาเห็นรูไม่ได้เลยเว้ยล้วงอย่างเดียวเลยเว้ย
ล้วงอย่างเดียวเลย
เห็นรูไม่ได้เลยอ่ะ
ขอส่องอีกนิดนึง
เอ้ย
รูนี้มันล้วงยาก
เอ้ย
ล้วงก็ไปเจอปากหนามแล้วนะ คุยยังไงไง
เอาลงเลยเดี๋ยวจะหาว่าเอาปลามาเวียนอีกไหม เอาถ่ายเต็มตัวหน่อยถ่ายเต็มตัวหน่อย นี่
ทำไมอ่ะเนี่ยวนปลาอีกแล้วเนี่ย
วนไปแล้วเหรอ
วนปลาอีกแล้ววนปลาอะไร
วนที่ไหน
อ๋อไม่ได้วนเลยเนี่ย
นี่ ไม่ได้วน
น่ะ
โอ้ย ห้าตัวเห็นเลยโอ้โห ปากช่วงเวลา 3 ทุ่มกว่าๆครับโอ้โห ต่อเนื่องครับยังไม่จบยังไม่จบ
เบา
นะครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องครับต่อเนื่องยาวไปครับยาวไป
นะ
มาดูผลงาน ของเราในทริปนี้ครับ นี่ครับโฉมหน้าทีมงาน
ครับ
นี่ครับโฉมหน้าทีมงานเป็นไงครับรู้ความรู้สึก ฮะ
นอนทั้งวัน
พอใจไหมใช่ไหมเฮ้ย นี่ดูผลงานเรา นะครับ โอ้โห ไปเอากันตอนไหนนี่ผมมัวแต่หลับเนี่ย
ใส่กันหมดไม่หว่าวะเนี่ย
ปัญหาเกิด เดี๋ยวชมหน้าทีมงานเอาเราถ่ายรูปไว้ไปที่ลึกหน่อยนะครับ1 2 action ปั๊บ มุมสูงครับ เยี่ยม นะ ใครแอบไปนอน บอกมา <laughs> แอบไปนอน นะครับเราเก็บภาพไว้ดูนะครับเผื่อไว้เปรียบเทียบกับทริป ต่อไปเผื่อมีโอกาสได้มาเที่ยว โอเคครับผมทีมงานอะไรครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เอ้ยเอาฝากคนที่ว่าเขาอยากจะมาสนุกกับเราหน่อยฝากสักหน่อยนึง
มาได้เลยนะครับเหนื่อยแน่นอน
เหนื่อยอะไรเหนื่อยกับคลื่นกับลม
อัตราเหนื่อยแน่นอน
โอ้ย นี่ตาช่างอยู่ตรงไหนวะอยากรู้วะมีแต่2 โลกว่า3 โลมั้งเนี่ยนี่น่าจะ2 โลกว่ามั้งไงเนาะ ปะ ใหญ่เนาะ
นี่นะ
ผลงานเราครับ ได้ไว้ดูนี่ ทีมงานสุดสุดสแนนครับ
สุด
<laughs> โอ้โห แจ๋ว
ๆหายหลังขึ้นทีนี้
เนาะทีนี้เราจะทำการดองนะครับ ปลาทอดเราก็มีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย